สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องติ่งให้สุด จะเหนือก็เหนือไม่สุดอีกคือ
เจ้า เราเคยไปแล้วนะที่เขากำลังไปเนี่ย ส่วนใหญ่เราไปบ่อย
มีที่ไหนที่คุณไม่เคยไปบ้าง
หน้าเราไปมาแล้วอ่ะทำไมเราถึงได้ไปใจตรงกันตลอดเลยกับเด็กแก๊งนี้
มีที่ไหนที่คุณไม่เคยไปบ้าง เขาไม่ได้ใจตรงกันกับพี่ พี่อย่าไปก่อน
เขาไปตามรอยพี่หรือเปล่า
เขาไม่ได้ไปพร้อมพี่ เขาไม่ได้ไปพร้อมพี่ เขาไม่ได้ใจตรงกัน อ่า พี่ พี่ต้องใจเย็นๆ ตั้งสติ สูดหายใจเข้าลึกๆ อืม โอเค เราไปดูกันเถอะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Laneige Weekend with YinWar ครับ
ครับผม น้องไง
นี่แหละรอ intro ก่อน
รอ intro ว่าสั้น
พูดไปเลย เราต้องพูดแล้ว
อ่ะ จบแล้ว
จบ intro แล้วนะฮะ
จบ intro นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดภูมินทร์นะครับตรงหน้าวัดเลยนะครับ
วัดนี้เขาว่าจะดังเรื่องของการแบบขอพรความรักใช่ไหม
อ่าปู่ม่านย่าม่าน
ของปู่ม่านย่าม่าน ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
ขอความรักว่า
อันนี้ขอให้ความรักเหรอ
วิธีขอเขาคืออะไรนะต้องมากระซิบกันเหรอ
เออจริงเหรอวัดนี้เหรอ
อีจาดง้าว
รูปที่มี
คราวที่แล้วไปก็ไม่ได้ขอนะ
เฮ้ย
อ่ะ
อีจาดหมา
อ๋อ เกี่ยวอะไรกับน่ารักเหมือนหมาปะ
อ่ะ มาด่ากันเฉย
จริงแบบว่าคิ้ว
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่
แต่พวกเราสองคนไม่เคยมาเที่ยวน่านกันเลยนะเพื่อนผมเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่ามามั่วๆก็นั่นแหละเพราะว่าคราวนี้ต้องมีไกด์มาช่วยเราดีกว่า
ใช่ครับ มีไกด์
อ๋อเออว่ะ
ขอ
ครับผม
เราต้องอัญเชิญไกด์
ยายหยินน่ะเป็นคนเหนือ
อ๋อ
ตอนยอน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีเ
ับ
ครับ
พี่แกน
จ้าสวัสดีเจ้า ชื่อจุนเจ้า
อยากทราบประวัติความเป็นมาของวัดที่นี่ครับว่าเป็นยังไง
พี่จุน
ค่ะสำหรับวัดภูมินทร์นะคะ
ชื่อน่ารักจัง
มีอายุไม่ต่ำกว่า กี่ปีคะ กี่ปีคะ
อันนี้คือนึกอยู่อันนี้คือนึกอยู่กี่ปีครับ
ผมไม่รู้
ใบแล้วเนี่ยใบแล้วเนี่ย
เขา เอาอ๋อ
สี่
สี่ปีนะครับสี่ปีนะครับ
สี่ปี <laughs> มีอายุกว่าสี่ปี
โอ้โห
สี่ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
สี่ร้อยกว่าปีเลยอะครับ
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้จริงจังไหมเนี่ยสี่ร้อยกว่าปีเหรอ
โอ้
สร้างโดยเจ้าผู้ครองนครน่าน ที่นี่จะมีอยู่สามสิ่งที่อยู่นี่
เอเนจีเยอะมาก
ข้างในนี้
ใช่ข้างในนี้ค่ะอ่า
ไกด์อ่ะ
อย่างแรกคือพระวิวิ
วิไลอะครับ อะไรนะ
วิหารค่ะ
วิหารนะอ๋อ
อ๋อ
อืม
<laughs>
อย่างที่สองค่ะเป็นพระอุโบโบค่ะโบอะไรคะ
โบ โบรักสีดำ
โบรัก กูว่าแล้ว
อ่ะโบรักสีดำตลอด
ไอ้
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยคุณเนี่ยไม่ไม่เรียนประวัติศาสตร์มาไง
เราต้องอะไรอ่ะ
พระอุโบสถค่ะ
จ้าอุโบสถ
อ๋อ
และอย่างที่สามค่ะ
ครับผม
ครับ
เป็นพระเจเจอะไรคะเจอะไรคะ
เจ ดี ดี เจ
ปั๊มปั๊ม
อะไรวะ
เป็นเจดีย์ค่ะเออเป็นสามสิ่งที่อยู่รวมกันอยู่ที่นี่
อ๋อ
อืม
เออและที่สำคัญข้างในนี้ยังมีภาพที่สำคัญค่ะ คือภาพภาพอะไรคะ
โอ้ภาพ ภาพตะโกน
เอ้า
ตะโกน
ไม่ใช่ค่ะ
ภาพนินทาเหรอครับ
ดูชัดๆนะคะ กระซิบค่ะ
อ๋อ
แบบบ้านตายเอ้ย ค่ะจะดูว่าภาพนี้จะสวยงามเช่นไร
ครับ
ไป
ไปดู
ไป
ชมกันเลยค่ะ
กันเถอะ
ช่วยเขาด้วยไม่ช่วยหนูแล้วเลยอ่ะ
ก็เขาเป็นไกด์ไง
เออ ทั้งเลือกเนาะ แล้วเลือกคนถูกจริง
ครับตอนนี้นะพวกเราอยู่ในวัดภูมินทร์แล้วนะครับ
อย่างที่บอกไปนะคะที่นี่จะรวมสามสิ่งไว้อยู่ที่เดียวกันอ่ะเรามาทวนกันดีกว่าอย่างแรกคือ
โบสถ์
โบสถ์
โบสถ์อย่างที่สองคือ
วิหาร
และอย่างที่สามคือ
เจดีย์ครับผมครับ
อ่าจะอยู่ในที่เดียวกัน เรามีคำถามนะคะระหว่างวิหารกับพระอุโบสถ เราแยกกันยังไงเรามาดูช้อยกันดีกว่า
ๆมีคำถาม
อ่ะ
ครับผม
อ่าโบสถ์จะมีใบเสมาล้อมรอบสองโบสถ์จะมีใบมะม่วงล้อมรอบ
ไม่รู้
จริงเหรอการจะขึ้นเป็นโบสถ์หรือไม่โบสถ์ขึ้นอยู่กับใบไม้เหรอ
ใบเสมาล้อมรอบโบสถ์อะ ใบมะม่วงล้อมรอบ
ผมเลือกข้อสอง
ใบมะม่วง
ผมแล้วข้อหนึ่งแล้วกัน
ใบ
ใบ
ครับ
เสมาคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
มะม่วง
พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
<laughs> มีโฆษณาด้วย
รายการนี้ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีภาพ
นี่เราเล่นเองเลย
คุณพระอยู่กลางแดดมีลมพัดทำไมหน้ายังสดสวยอยู่เลยคะ
โอ้ยธรรมดาเพราะผมใช้ Laneige ครับ เพราะ Laneige
มี
เข้าโฆษณา
อ๋อไม่มีแล้วกูเอง มี
นี่แหละ
มี
เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งอ่าพระอุโบสถจะมีใบสีมาล้อมรอบอ่าส่วนพระวิหารจะไม่มี
ไอ้ ครับผม
อ่าเรามีของรางวัลให้นะคะ
โอ้โห
เป็นเหรียญทองโอลิมปิกนะคะอ่านี่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ได้รางวัลปลอบใจ
นี่เป็นราง รางวัลปลอบใจนะคะเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ก็เหรียญทองเหมือนกัน
ต่อไปเราจะไปดูไฮไลท์พระเจดีย์ที่อยู่ภายในพระวิหารจะไปดูปู่ม่านย่าม่านค่ะ นอกจากพระประธานที่เรามาสักการะเมื่อกี้แล้ว
ครับ
ที่สำคัญคือภาพอะไรคะ
ภาพวาดครับ
กระซิบ
ภาพ
นี่ภาพปู่ม่านยาม่าน
ปู่อะไรคะปู่อะไรคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขากระซิบอะไรคะ
กา
บอก
ซิบรัก
ซาก
กระ กระซ่า
อ๋อนี่ครับปู่มานยามาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนนี้คือปู่อ่าคนนี้คือย่าเป็นปู่ม่านย่าม่านปู่ปู่กับย่าเป็นคำเรียกผู้ชายกับผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
อ่าม่านก็คือคนพม่านั่นเอง
อ๋อ ทำไมภาพนี้ถึงดังอะครับ
อยากฟังไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อยากอยากไปดูที่อื่น
ฟังซะหน่อยดีกว่าอยากรู้อยากรู้ฟังซะหน่อย
มาฟังก่อนเออ ที่เนี่ยเป็นที่ยอดฮิตของคู่รักเขาบอกว่าถ้ามาขอพรจากปู่ม่านย่าม่านแล้วจะรักสมหวังแล้วก็รักกันตลอดไปและที่สำคัญอย่าลืมทำท่า
โอเคครับ กระซิบด้วย
เดี๋ยวไม่ให้เขามากระซิบกันตรงนี้นะสองคนเนี้ย
ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ
โอ้โห
กำฮักน้องกูปี จักฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว
ฟ้ามึงเขียนบีปะเนี่ย
จักฝากเก็บไว้ บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมย จะสอดดาวลงมาค่ะลุ่ม จักฝากเก็บไว้ ในวังพวงคุ้มก็กลัวเจ้ามาป้าใส่แล้วจะรู้นอกของปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ ในอกในใจตัวใจปีนี้ จักฮือมันให้ อาฮิอาฮิ ยามกู้ปีลับแลสะดุ้งตื่นเววา
อ่ะกระซิบที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมออกไปกระซิบกระซาบข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกคุณอีก
หวานมากเลยอ่ะ
อ่าได้เลยครับรอฟังฮะ
ว้าย เอาจริงนะพี่บอกไม่ต้องก้มเยอะ <laughs> ดูนี่
ครับผมและกิจกรรมน่านเนิบๆนะครับก็คือการปั่นจักรยานนะฮะ
แต่ว่า
ซึ่งจริงๆแล้ว
เขาก็มีรถรางนะ แต่แล้วไงอยาก
อ่ะ
กิจกรรม
ปั่นอ่ะ มันต้องมีคอนเทนต์บ้าง
ไปดิ
สักกำบอ
ไม่ซ้ำนะคอนเทนต์ปั่น
ไม่
สักกำบอ
จักรยานอ่ะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำนะ
บรรยากาศดีอะ เอานั่นก็มีรถแดงเหรอ
มี เมืองเขาไม่ค่อยใหญ่อะตอนไปเที่ยวอะ
ผมไม่เห็นชาวน่านจะทำเลย
ฮะ
นี่กิจกรรมที่ชาวน่านทำกันเหรอ
ไม่เห็นชาวนั้น
ผมเห็นมีอยู่สองคน
พวกเราเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละสองคน เฮ้ยพี่วอ
ฮะ
แวะตรงนี้แป๊บนึงได้ปะ
มึงเขาเรียก
แวะถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่า
ได้
เขาเรียกพี่ว่ะไม่เคยได้ไม่ค่อย
ยอด
ก็อุโมงค์
ได้ยิน
เฮ้ยถ่ายรูปกันหน่อยปะ
นี่ไงอุโมงค์เรียวดี
ได้ดิแต่ว่า เราไม่มีกล้องไงใช่ไหมล่ะไม่ได้พกเข้ามา
อ่า
นี่ไงกล้องหลักเรา
งั้นฝากแคปไว้หน่อยนะครับ
ไหลไปเลย
อ่าได้ หนึ่งสอง
แพ้ แพ้แพ้ ถึงท่า เอิ่ม
เมื่อกี้กลับจากวัดไงเห็นเด็กเขาพูดกรหวานๆไงระหว่างทางที่ขับไปปั่นจักรยานมาเนี่ยผมก็แอบเขียนกรไว้ให้คุณด้วย
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
จริงจังวะเนี่ย
จริงผมคน
เฮีย
ปั่นมาเทียบข้างกันนี่
อาจจะช้าไปหน่อยเห็นเห็นผมแบบลังทายปะ
อ๋อ
ผมแบบก็เขียนไป
ฉันเกลียดกัน
เท้าก็ปั่นไปมือก็เขียน
เอาของไว้ที่เสื้อ
แต่มือก็เขียน
แบบนั้นอะ
แล้วผมขอฟังกรหน่อยดีกว่า
เถียงกัน
น้ำพริกเฮือนอ่อง
ด้านนี้ด้านนี้
บินไปกินข้าวมา
อ๋อไม่มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วประหยัด
ความฮักของเปิ้น ก็เหมือนนมข้นหวาน บ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานได้ ผีกะผีสือผีมด
อืม
ผีเม้ง
อืม
ต้องนอนสะดุ้ง
อืม
เพราะเฮาสอง หานิบ่เฮ้ย อ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยคุณเหนือนี่
โอ้
คุณเหนือดิ
กูไม่น่าเลย เราบอกว่าความหักของเปิ้ล ก็เหมือน
ความหักเนี่ยก็คืออย่างเงี้ย
ใช่ ก็เหมือน นมข้นหวาน บ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานได้ ผีกะผีเสือผีมดผีเม่งเพราะห้าวสองห้านี่บ่ฮะ
บ้าเอ้ย
ห้านี่บ่เฮ้ย
ฮานี่บอกเฮ้ย
ห้านี่บ่เฮ้ย
อ๋อเหรอฮานี่
อ่านี่บอก
ผมออกเหนือ
บ่เฮ้ยเหรอ
เฮ้ย
อยู่ไหมฮะ ไม่เหนือเลยเหรอ
ฮานี่บ่เฮ้ย
คือถ้าคือพี่วออ่ะตอนแรกตอนแรกเริ่มด้วยอีสานจบด้วยเหนือ
ผมมียิ่งกว่าคำกรอีกบอกตรง
งงว่า
เฮ้ย
คุณเห็นแล้วคุณต้องแบบ รักในน้ำใจผม
จริงไหมเนี่ย
ลาเนต
นี่เลย
ลาเนตมาแล้ว
เฮ้ย
Water Bank Moisture Essence Set นะครับผมบอกเลยว่าเป็น Holiday Collection สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ
อื
ได้ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Essence สูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าทำให้แบบตัวผิวเนี่ยชุ่มชื้นสุดๆ
ม
ในแพ็คเนี่ยจะมี Emulsion แล้วก็มี Skin Refiner นะครับแล้วก็มีครีมให้ด้วยนะฮะเป็นเซต
ครับ
อื
Holiday Collection สองพันยี่สิบเอ็ด
ม
นะครับผมและเซตนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไปเที่ยว weekend แบบพวกเรานะครับตัวนี้เนี่ยแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนี่มีตัวเล็กตัวใหญ่
อือ
ตัวเล็ก
แบบว่าพก
หือ
ตัวใหญ่
พาสะดวกง่ายนะครับผมเอาอยู่ของคุณนะมีมีอะไร
อ่า
บอกแล้วไงคือแบบลา
ให้ผมปะเนี่ย
เฮ้ย
เนตอ่ะ
ผมบอกเลยผมก็มี
จะมีไซส์แบบ
มีอีกเหรอ
ไม่น้อยหน้า
ที่เราแบบ
ผมไม่เห็น
คุณแล้ว
ว่า
คุณจะเก็บไว้ตรงไหนเลยคุณเก็บไว้ไหนเนี่ย
ไอ้นี่โอเคมากเลยอ่ะ
ถามจริง
คุณเก็บไว้ไหนเนี่ย
จ้า
เฮ้ย
ไม่ไม่รู้สึกกังวลน่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่สะดุดอะไรเลยเหรอ
ในกระเป๋าวะเปล่าวะ
อืมไม่มี
เอ้ยผมเห็นแล้ว ซ่อนอะไรตรงนี้แหละ
อย่าเล่นกันแบบนี้ลูก
นี่เห็นไหม
เด็กผู้ชายนะ
ไหน
เนียนปะ
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเก็บเก็บมิดนะเก็บเนียนนะ
เนี่ย ไหลสุดเลย
<laughs>
นี่คือ Laneige Radiant C Cream
เก็บไว้ตั้งนาน
อ๋อ
ครับ มาพร้อมกับอ่าแพ็กเกจแบบ
Holiday Collection
Holiday Collection ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดริ้วรอยที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขามีวิตามินซีและวิตามิน
น่ารักมาก
อี นะครับผม
ครับผม
รับรองว่าใช้แล้วหน้าใสแน่นอน
ดูข้างในหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง
มา Radiant C Cream นะครับไปเลย สามสิบ
เอ็ม แอลครับผม
มิลลิลิตรครับผม นี่แล้วก็มี White Dew Skin Refiner
ครับผม
ครับ แล้วก็
อืม
White Dew Emulsion
ครับผม
นี่กระปุกจิ๋วสองกระปุก แล้วก็ Radiant C Cream ไปเลยนะครับในเซ็ต
ก็รวมเป็นสามนะครับ
ใช่ เอาไปบำรุงผิวแบบ
ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับตัวนี้
ดุ้งดุ้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ นี่แล้วดูแพ็กเกจเขานะครับเป็นแบบเซ็ต
ครับผม
Collection Holiday นะครับสามารถซื้อไปมอบให้กับคนที่รักในช่วงเทศกาลได้อีกด้วย
อือฮึ
แล้วก็ซื้อไปจับของขวัญได้ด้วยนะ
ใช่โอ้ยบอกเลยว่าเป็นของขวัญชั้นยอดเลยนะ A บวกอะเกรด S เลย
เกรด S ไปเลยครับ
เอบวก
อยู่
อยู่ฮะ เนี่ยแล้วเราสองคนจะเที่ยวกันแค่นี้เองเหรอ
S บวกบวก
อืม
S บวกบวก
ใช่อืม ร้อนแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มากลับ
อืม
จบแล้วเหรอขายของแล้วก็จบ
กลับแล้ว
จบเลยเหรอ
<laughs>
อ๋อ
ยัง เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าพาไปดูหนอนชาเขียว
ฮะ
อ่ะ
นี่คุณทะลึ่งไหมเนี่ยคุณมาทะลึ่งอีกแล้วเนี่ยแล้วมันจะเกี่ยว
คุณน่ะเป็นคนคิดลามกไง
เกลียดเกลียดกัน
ผมจะไปพาไปดูหนอนชาเขียวจริง
เออคิดลามกทำไมอะยิน
เนี่ยไม่เลิกทะลึ่งไงคนดู
ๆ <laughs> ผมไม่ได้ทะลึ่ง พาไปดูกัน ว่าหนอนชาเขียวของผมอะ
ของผมของคุณเลยเหรอ
น้อยของผมด้วย เกลียดกัน
ไปเถอะ
ไป
เออ
ไปไปแบบหนอนด้วย อะไรวะ กูต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่มุมนี้สวยมาก สวยมากๆคาเฟ่ข้างบนนั้นน่ะ
ครับผมและนี่คือกิจกรรมสุดท้ายแล้วครับ ที่พวกเราจะมาทำ ไม่อะโดนหลอกมาทำ ก็คือ
มาดูหนอนชาเขียวไง
เก็บใบชา
ไหนอะ
ทำไมต้องลากลาก
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไปแล้ว
สุดยอด วันนี้เราได้แขกรับเชิญจากซีรีส์ดังนะครับ คุณยายกำลี คุณยายครับสาธิตการเด็ดหน่อยฮะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะ เด็ดไม่หยุดเลยฮะ ชานี้ไปทำอะไรได้บ้างครับ
เด็ดไม่หยุด
ทำอาหารก็ได้ ชากระป๋องก็ได้
มันมีให้เลือกไหมครับว่าต้องเด็ดใบไหนหรือเด็ดได้หมดเลยครับ
เราก็เลือกใบที่สวยๆใบที่อ่อนๆนั่นแหละลูก
อ๋อ
ผมว่าพวกเราอะรักธรรมชาติพวกเราเด็ดไม่เยอะเราไม่ค่อยเด็ด
เออว่าพวกเราไม่เด็ดหรอก แต่ว่า
นี่มันต้องบอกกันรู้วัยรุ่นยังไง
เนี่ย
เด็ด
เด็ดสุด
เด็ดจัดเลย ไม่หยุดเลยนะ
เด็ด
แต่ฉันนั้นเด็ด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 
เด็ดมาก
เด็ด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 
เด็ดเด็ด
เหนื่อยใจ
ประกาศไปมาแล้วไปทุกที่ที่เขาไปเหมือนกันหมดเลย
ชอบอะชอบอ่ะ
เพราะมันมีที่เที่ยวอยู่ไม่กี่ที่
ชอบอ่ะชอบอ่ะ มุมดีมากอ่ะ
ครับผมแล้วก็สรุปวันนี้นะครับ ที่พวกเราเนี่ยไปเที่ยวในเมืองมาแล้วนะครับปู
เป็นเอาแบบวันนี้เป็นสไตล์นั่นเนิบๆก่อนดีกว่า แต่งกงแต่งกรกันไป
เจ๊ง
ครับแล้วก็จบมาที่เรา มาขึ้นมาดอยมาเก็บอ่าชา
มามามาเก็บใบชา
บรรยากาศดีๆอ่ะ
ใบชาแบบปลอมๆนะครับ
นะครับ
<laughs> จริงๆก็
ฉบับรายการนะทุกคน เพราะว่าไอ้พวกนี้เขาทำกันตอนเช้าอย่างนี้ก็รายการเหมือนกัน
โฆษณาไอจีตัวเองจ้ามีคนโฆษณาไอจีจ้าไม่ดูไม่ดูละจ้าโฆษณา
กินได้แค่นี้แหละ นอกนั้นคือเอามาทำไม
พร้อม
ไอจีตัวเองจ้า
ถ่ายรูปอ๋อ
อ๋ อ
อี พี หน้าต้องบอกว่า มันจะไม่แบบน่านเนิบๆอีกต่อไปครับ มันจะเป็นการผจญภัยในป่านะครับ
ขนาดนั้นเลย
ตอนนี้เราก็มาพักผ่อนก่อน เริ่มพรุ่งนี้ใหม่ค่อยมาแบบ adventure
Adventure
ครับผม
ตอนนี้เราพักกินชาก่อนดีกว่า
งั้นผมขอชาแก้วหน่อยขอชาหน่อย
ได้ได้ได้
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
เอาชา เอาชานะ
โอ๊ย
แต่ว่าเลยแต่
<laughs>
แล้วดูขาอยู่แบบมันทรงตัวได้แล้วนะมันแบบมัน
จะตายแล้ว
เอ้ยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย
ได้ครับ
เอาท่าไหนดี เอาแบบมองกล้องก่อนดีกว่า อ่า แล้วก็แบบหันหลังดีกว่า
คิมินะโต้ยเกินนะ
君の
มึง
เลิกเลิกรักกันต่อหน้าพวกฉันสักทีหนึ่งได้ไหมสักทีก็ได้อะ
อะไรวะเนี่ย
ต้องการอะไรกันอ่ะ
สักวินาทีก็ได้อะไรเงี้ย
งงมาก
ทุกคนอาจจะเกิดความสงสัยแล้ว ตั้งแต่หลังจากดูคลิปนี้ไปว่า มีอะไรจริงบ้างในรายการนี้ <laughs> มีอะไรที่จริงหรือเปล่า
เออมันก็จริงแหละ
แต่มีอย่างหนึ่งที่จริงนั่นก็คือ
นี่นะครับ
ลาเนต
นี่โห
ผม
ย
Laneige นะครับ Holiday Collection
Holiday Collection นะครับมา
อันนี้ใช้ได้จริงไม่ว่าจะเป็นของขวัญแล้วก็บำรุงตัวคุณเองบอกเลยว่าใช้ได้จริงดีจริงครับผม
ใช้ได้จริง หืม ดีจริงนะครับ รับประกันช่วงนี้นะ ใกล้ปีใหม่แล้วก็สามารถซื้อของไปฝาก
นะฮะ คนที่คุณรัก
คนที่คุณรัก
เฮ้ยดีเลย งั้นผมให้คุณ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
และสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณ Laneige อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เลยอย่าลืม Holiday Collection นะครับเอาไปฝากคนที่คุณรักนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้ต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้ว
มันอิ่มความ
จริง
อีพีหน้าต้องบอกว่า
สุข
เตรียม
เดือด
จนจะล้นออกทางปากอยู่แล้วนอน
พร้อมสำหรับการ ผจญภัย ครับ
จริงฮะ
ตะแคงยังไม่ได้เลย
ผมเดี๋ยวไปพักดื่มชานะครับ
มันจะล้นออกทางหู
อุ้ย แล้วอย่าลืมไปดู Ad Holiday นะครับ รายการอะไรวะ
ปอมปอมปอม
If I hide your love in the river, I worry your love will be cool. If I hide your love in the sky, I am afraid the cloud will cover it. If it is hidden anywhere, I worry that the ruler can find it and take it away. I will hold it in my heart, quietly in my heart, forever gather. I am asleep or awake.
หรือถ้าเป็นภาษาเกาหลีนี่ให้พี่ผมถ้าเป็นภาษาเกาหลีพี่ผมถนัด
โห ชงชงมาไม่ตั้งตัวแล้วเนี่ย
อย่างภาษาเกาหลีว่าไง
สลังเฮโยโอป้า
เบ้พจนากู
เหงื่อไหลเลย โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยแบบเหมือนยิ่งตลกขึ้นตลกขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ย เออ มี skill แล้วไง เหนื่อยวะจริงๆนะทุกครั้งที่ดู Laneige with YinWar หรือไม่ก็ดูหยิ่นวอร์เหนื่อยให้พูดตรงๆทำไมการดูเขารักกันมันเหนื่อยจังวะฮะ
ใช่พี่ก็ว่ามัน <laughs> โอ้โอ้มันของหมูกู
ไม่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้คะ เออเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงสำหรับพี่เป็นไง
ก็ สนุกเหรอ
อร่อยเลยนะเออมันอร่อยมันเย็นปากมากเลยอ่ะเออลิ้นเป็นอะไรคะ
พูดเลยพูด
เออก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่สนุกแต่คือหนูชอบความที่เขาอ่ะพาเราไปเที่ยวอ่ะนึกออกปะแล้วสถานที่แต่ละที่ก็คือพีคๆทั้งนั้นนะคือสวยมากชอบเออคือแน่นอนอ่ะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่เราจะไปตามรอยเราก็แน่นอนอ่ะมันน่าไปมากเลยมันถ่ายรูปสวยมันแบบบรรยากาศดีของกินก็น่าจะอร่อยอ่ะเออคุณ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราไปติดตามกันเดือนหน้าเนาะสำหรับแบบ <laughs> อ่าของ Laneige นะคะกับหยิ่นวอร์นี้นะคะอ่าวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย